ชนมันก็ลงบ่ได้นี่นะ ถอดสลักออกเบิดเลยพัด
โอ้ย เออ เดี๋ยวเขาขึ้นอันข้างหน้าก็ได้จ้า เดี๋ยวนั่งนี่ก็ได้
เออ เอาน้ำลง
โอ้ย
ไม่ยังวะ
ไปกับรถประมาณนี้
สกัด ไปเลยเจ้า เอาอยู่นี่ก็ได้ จุดสกัด
เพราะว่าศพกำลังขึ้นลงมาว่ะ
แน่ ศพกำลังขึ้นลงมาก็บ่ต้องไปเอาก็ได้รถนะซะ
โอ้ ให้เขารถ ไอ้รถมาแล้วมาถ่าย
โอ้ ถ่ายอยู่นี่
เออ
โอเค เฮาสิถ่ายอยู่นี่ โต
ถ่ายรถเขา
28 เลยแม่ 28 ผู้เลิศบ่มาน่ะ โอเค รถ เฮาสิถ่ายอยู่นี่ มีเจ้าหน้าที่อยู่ 28 รถ
ขึ้นรถเจ้าหน้าที่นะคะ ลงเขา เดินไม่ไหว
ว่าได้น้ำกินอยู่บ่ น้ำพัด คือมีเอาน้ำเว้นล่ะ แต่ว่าได้มอเตอร์ไซค์อยู่ ไม่เป็นเบอร์ดอกมัน
นี่นะคะ
โอ้
อันนี้คือเส้นทางที่ถือว่ามันโอเคอะนะคะ พี่น้อง
โอ้ย โอ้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 
สวย
เบาๆก็ได้นะคะ
โอ้ย ทางลงเขา อันนี้คือห่างจากหมู่บ้านไม่เท่าไหร่เนาะ ตรงนี้นะคะ ก็ยายของผู้เสียชีวิตก็นั่งข้างหน้านะคะ ยายของผู้เสียชีวิตนั่งข้างหน้าเนาะ เราเขาเรียกกับครูตะวันนะคะ อยู่ข้างหลังนะ
ติดตามสถานการณ์
นะคะ เราต้องลงมาก่อนนะคะ เพราะว่าค่ำแล้วนะ ตอนนี้นะ
โอ้ย ทรหดแล้ว
ช่างตั้มกับแอดบัตก็อยู่ข้างบนนะคะ
น่าจะลงมา
ตอนนี้กำลังจะประสาน
เจ้าหน้าที่
รถขึ้นไปรับศพนะคะ
โอ้
ตอนนี้ทางตรวจพิสูจน์หลักฐานแล้วก็ทางทีมแพทย์นะคะ ได้เจอศพเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็
โอ้ย
ท่าน เขาเรียกอะไรนะ ตรวจเบื้องต้นนะคะ ตรวจเบื้องต้นกลับแล้วนะคะ ก็เหลือแต่ลำเลียงศพลงมาเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ย โอ้ย
ทางนะพี่น้องเอ้ย อันนี้กำลังทำถนนใหม่
คือเป็นตาย้านแท้ละ
ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น
โอ้ ชำนาญทางจริงๆอะเนาะ ขับขึ้นขับโอ้นี่ได้
อุ้ยอะ อุ้ยอะ
เอ้ย อย่า
ว่ามันเสียว อย่าทำผู้หญิง
โอ้ย ถึงหมู่บ้านแล้ว ก็จะมาอยู่ตรงนี้แหละเนาะ
นี่
ใช่ไหม
หมู่บ้านห้วยเบือกนะคะ นี่คือหมู่บ้านห้วยเบือก เจ้าหน้าที่ไปคันหนึ่งแล้ว
สภ. หนองบ่อ
ลงนะ
ลง มาถึงแล้วนะคะ อันนี้คือยายของผู้เสียชีวิตนะคะ เพิ่นก็ลงมารอ ชาวบ้านเขาก็รอฟังข่าว
โอเค
ไปเลย
ไปค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไปนู่นบอก
โอเคโอเค
โอ้รถวิบาก นี่เนาะมันต้องขี่รถวิบากแบบนี้เนาะ รถวิบากแบบนี้ ขึ้นเขา
ลงมาถึงแล้วนะคะต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่นะคะ อุทยานแห่งชาตินะคะ สัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะ
อุทยานแห่งชาติ
แต่ว่าอัน เห็นทางเจ้าหน้าที่ให้ประสานรถกู้ภัย
โอ้ย เราไม่ไหวแล้ว
กู้ภัย
โอ้คือเร็วแท้
ทางพิสูจน์หลักฐานแล้วก็เจ้าหน้าที่ อันทีมหมอเขาตรวจพิสูจน์แล้ว เรือจะเอาศพลงมา
เขาสรุปแล้วบอกว่า ฆาตกรรมหรือตายเอง
ยังสรุปไม่ได้ค่ะตอนนี้เขาแค่ตรวจ เก็บหลักฐานเบื้องต้น แบบตายท่าไหนหรือว่า สภาพศพยังไงอะไรแบบนี้
มันมีเสื้อผ้าอยู่บนสภาพตรง
เขายังไม่ได้บอกรายละเอียดลงมาค่ะอันนี้นะอยู่แค่ตรงนี้เองอยู่แทงน้ำ
มันบ่มีคืนอยู่พุ่นนะอยู่พุ่นบ่มีคืน
จ้าอยู่นู่นมันไม่มีขึ้น อยู่แทงน้ำแล้วก็ลงมา ก็จะมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่อยู่ข้างล่าง เขาลงมารายงานแต่ว่าเขายังไม่ได้พูดถึงสภาพศพหรือว่าอะไร
ไม่ไหวแล้ว
นะ นี่ก็ชาวบ้านก็ รอฟังข่าวใจจดใจจ่อ ก็คือไม่มีใครกล้าไปป่านะช่วงนี้นะพี่น้อง โอ้โหลิงลิง
อุ้ย
มันมีลิง
แบบอีซิง
เอาลิงนี่ดุไหมลิงน่ะ
มันจะกองกันยะ อย่าใกล้กันแล้วกันใกล้มันก็อยู่ในป่า มันจะของใกล้กัน ได้ถ้าดอกกระเจียว โอ้อยู่หันดอกกระเจียวมันก็หลาย
อยู่ตรงแท้งน้ำน่ะนะไม่ได้ไปไกลนะ
เจ้านี่ก็ไปเก็บกัดกระตาหาอยู่
ออกจนแก่แล้ว
โอ้หมู่บ้านจนค่ำจนดึกจนดื่น รถแอดบัตรนะ แอดบัตรกับพี่เคยตั้มก็ขึ้นไป บนเขานะคะข้างบนนะคะยังไม่ลงมาเลยนะคะน่าจะลงมาพร้อม ร่างที่ ไร้วิญญาณนะคะ ใกล้ๆลงมาแล้วเหรอคะ
บ้านจำปา บ้านจำปาไปประมาณ
มีเจ้าหน้าที่ป่าไม้ ลงมาแล้วนะคะ
เขาก็มาประสานหารถ
เขาใช่เขาลงมาประสานหารถ กู้ภัยรถนี่
อบตเอาแถวใกล้เฮาบ่หรือเอาแบบหน่วยงาน แค่นี้
แต่เขาจะประสานไม่รู้ว่าจะเอาของ หน่วยงานไหนมา ของอบตหรือเปล่าหรือ
อบตก็ใกล้อยู่ข้างบน ถ้าของอบตอยู่นี่ถ้าจากเขามาเสือใกล้อยู่นาแก่
พี่เขยสามารถติดต่อได้แล้ว พี่เขยตำ
อ๋อ
สามารถติดต่อได้แล้วอาจารย์
เดี๋ยวจะโทรหาช่างตั้มนะคะช่างตั้ม สามารถติดต่อได้แล้วนะคะ
นี่ไม่ใช่นี่บอกจะมาจะลงมาแล้วมั้ง
นี่อะไรเนี่ย
อืม
นี่เป็นบางหม้อง แถวนาตะโมยังบ่ค่อยมีซื้อ ตอนเช้าเขาก็จะไม่ซื้อ อ๋อนี่คือเขาออกมาพี่แล้ว
ค่ำมืดแถวนี้
เออถ้าเราบอกอยู่ในไกล
หมู่บ้านเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ มีประมาณ30ครัวเรือนนะคะ
ๆอีก3 ชั่วโมงผมจะลงมาห้อง
เป็นจุดเป็นเส้นทางที่ไปง่ายที่สุดนะคะ ไปลำเลียง ศพลงมาง่ายที่สุดแล้วนะคะ ในเส้นทางนี้ บ้านห้วยเบิกนะคะ
เขาก็โทรประสานเลยแหละค่ะ
เข้าทางบ้านมะนาวนะคะ ใกล้ๆบ้านมะนาว ใกล้ๆกกตูม ใกล้ๆกกอกนะคะ
เขาบนน้ำดอกเขาต้องโทรเอา
เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้แล้วก็ ชาวบ้านนะคะ ก็จะขึ้นไป มีตำรวจด้วยนะคะ ขึ้นไปนำร่าง ศพผู้เสียชีวิตลงมาในเส้นทางนี้นะคะ ตะวันกับเจลี่แล้วก็พี่เขยตำแล้วก็แอดบัตก็มารออยู่ตรงนี้นะคะ รอฟังข่าวสาร เหตุการณ์สถานการณ์
หาอยู่ในเดือนน้ำ
มอไซค์
ขาบางโลกแน่เกินน้ำแน่จะเตะเกินหลงหู เออไปทางใดว่าขามาบ่ได้ไปไกลปานนั้น
กลับเหรอ
ไปอัพโหลดคลิปบ้านมะนาว
โอเค คลิปนี้ก็ขอลงเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ตะวันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ